วิธีขั้นตอนการรื้อตัวตู้แอร์นะครับ ก็จะเป็นตัวการถอดตัว blower กับตัว resistance ตัวนี้สายเขาจะมาคู่กันแบบนี้ครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ที่เราจะหาได้ง่ายที่สุดเลย ก็คือเราไล่จากสาย blower ไปเพื่อจะหาตัว resistance เขา โอเคครับ ตอนนี้จะเป็นกอง ของรถสภาพนี้เปลี่ยนได้แล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใช้กล้องตัว ไมโครส่องเข้าไปดูข้างในตู้ว่าสกปรกขนาดไหน ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการเช็ค ระบบการทำงานของเขา เวลาเราประกอบนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ จะมีเดือยอยู่ตรงนี้ตรงนี้ เวลาใส่ให้ใส่ตรงๆ เวลาหมุน มันจะหมุนเหมือนหมุนทวนลูก ลูกศร แต่เวลาเราถอดให้เราถอดตัวข้างล่างนะครับ อย่าไปถอดตัวข้างบน ขั้นตอนการใช้กล้องก็จะเป็นลักษณะ ปุ่มเปิด กดแช่ค้างไว้ครับ ให้หน้าจอเขาติด แล้วก็เวลาเข้าไปภายในตู้มันจะมืด เราก็จะเปิดแสงโดยลูกศรบวกตัวนี้ ตรงนี้ กล้องเขาก็จะมีไฟโชว์ขึ้นมา นี่ครับ ภายในตู้แอร์ อันนี้ถือว่า สกปรกอยู่นะครับ จะสังเกตจากตัวคีบเขานะครับ คีบเขาจะดำ แล้วก็จะหนา ส่วนตัวกล้องเราก็ตัวกล้องเราจะสามารถถ่ายรูปได้ จะมีตรงนี้ฟังก์ชันอยู่นี่ ตัวนี้จะเป็นการถ่ายรูปไว้ ก่อนที่เราจะล้าง จากตรงนี้ ขั้นตอนการทำงานนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ หน้าจอเขาจะโชว์คือ Auto Care ตัวนี้ เราแตะ แต่หน้าจอหนึ่งครั้งเขาจะให้เรากดก็คือล้างระบบ เรากดล้างระบบเลยครับ แต่ไม่เสียงเพิ่มความเป็น จากนั้นตัวเครื่องเขาจะบอกให้เราส่งรหัส ตัวรหัสตัวนี้เขาจะอยู่ตรงขวดน้ำยาเนี่ยนะครับทุกขวดเลยรหัสเขาจะไม่เหมือนกันสักขวดเลย แต่ว่า เอส เอ็น ตรงข้างบนเขาจะตรงกันแต่ว่าตัวรหัสเขาจะไม่ตรงกัน รหัสขวดไหนที่ใช้งานไปแล้วจะไม่สามารถนำกลับมาใช้งานใหม่ได้ อ่าอย่างขวดนี้ที่เราเติมไปก่อนหน้านี้ครับ เก้าหนึ่งหก รหัสตัวนี้เราใช้ในการเติมไปเรียบร้อยแล้วพอออกรหัสถูกต้องตาม ทั้งหมดแล้วให้กด enter แล้วทำการส่งรหัส เขาจะขึ้นโชว์เป็นจอสีแดงอันนี้คือรหัสตัวนี้ถูกใช้งานไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใช้รหัสอีกขวดหนึ่ง
อ๋อแล้วก็รหัสน้ำยาด้วย
ใช่ครับผมสองสองแปด หนึ่งหนึ่งเจ็ด หกแปดสี่ แล้วก็กด enter ตรงมุม แป้นพิมพ์เขาจะหายไปแล้วกดส่งรหัส
ใช่ใช่
เขาจะขึ้นมาว่าให้เติมน้ำยาตรงขั้นตอนตรงนี้เราสามารถ เปิดวาล์วด้านข้างตรงนี้ครับผม วาล์วด้านข้างนี้ วาล์วด้านข้างตัวนี้เราสามารถเปิดได้เลย แล้วก็เติมน้ำยาลงไปได้เลยครับ น้ำยาเขาจะลงปกติ แต่ถ้าสมมุติว่า เราข้ามขั้นตอนไป น้ำยาเขาจะไม่ลงนะครับ เขาจะขึ้นเป็นฟองอากาศแบบนี้หรือว่าเรายังไม่ได้กรอกรหัสหรือว่าส่งรหัสพวกนี้มันจะขึ้นเป็นแบบลักษณะแบบนี้ ตอนนี้อย่างที่ผมบอกก็คือตัวเครื่องมันจะมีความจำอยู่สี่วัน เพื่อว่าจำระบบการทำงานของเขาตอนนี้เรายังไม่ได้เลือกว่าเราจะไปล้างแอร์ พอเราเบเกอร์ลงปุ๊บ มันจะกลับไปหน้าขั้นตอนก่อนหน้าก็คือ ขั้นตอนการเติมน้ำยาน้ำยาก็จะลงปกติ ก็คือตอนเราเติมน้ำยามันต้องอยู่หน้าขั้นตอนการเติมน้ำยาเท่านั้น พอเติมเสร็จแล้วก็ปิดวาล์วแล้วก็ปิดฝากันพวกเศษอะไรเข้ามาตก ส่วนตัวน้ำยา สามารถโดนมือโดนอะไรได้หมดแต่ว่าอย่าให้เข้าตาหรือว่าอย่ากินเข้าไปเพราะพวกนี้เป็นสารเคมี พวกนี้จะไม่มีสารกัดกร่อนพวกอลูมิเนียม แต่ว่าข้อดีของตัว น้ำพวกนี้เอน้ำยาตัวนี้ก็คือจะมีสารเคลือบฟอยล์ต่างจากพวกสาร น้ำยาทั่วไปที่เขาใช้ล้างตามท้องตลาด ตอนนี้
ขั้นตอนแรกเติมเสร็จแล้ว
อ่าขั้นตอนแรกก็เสร็จแล้ว ก็เดี๋ยว ถาดตัวนี้จะเป็นถาดภายในนะครับไว้ใช้รองกันหนึ่งก็คือเวลาตู้ที่มันตันน้ำเวลาไหลย้อนเข้ามา
ในอุณหภูมิ
ครับผม ถ้าเราไม่ถอดเราก็หาที่ใส่ถอด เวลาเราใส่พวกผ้าไหวพวกอะไรเงี้ยพยายามใส่ให้
ไอ้ถาดพวกนี้มีแยกขายไหม
มีครับอาจารย์ แล้วก็ตัวสีเทาตัวนี้ เราจะใช้รองก็คือท่อดินข้างล่างก็คือท่อที่น้ำทิ้ง
เขาเจาะ
หัวฉีดตัวนี้จะเป็นหัวฉีดอ่อนนะครับสามารถพับงอได้
เดี๋ยวมา
แต่ ตรงนี้เขาจะเป็นจอยในการจับ เวลาหักอย่าไปหักใกล้ๆครับให้หักไกลๆหน่อย ทั้งปลายแล้วก็ตรงส่วนนี้ให้หักไกลๆหน่อย อย่างพวกคอย ตระกูลกระบะส่วนใหญ่แล้วเขาจะอยู่ลักษณะการเฉียงจะเฉียงลักษณะ ยื่นออกไปอย่างนี้เขาจะไม่อยู่ตรง ถ้าอยู่ตรงก็จะมีบางยี่ห้อ เวลาหักหัวฉีดก็คือพยายามดูจากปลายหัวฉีดที่เขาฉีดออก
เขาข้างขวาเลย
เนี่ยอาจารย์เวลาเราฉีดปุ๊บ มันจะโดนหน้าคอยพอดีเลย
นี่เราเราไม่ต้องถอดพัดลมไม่ต้องถอดอะไรเงี้ย
อันนี้ก็ถอดพัดลมออกมาครับอาจารย์
ที่ล้างตัวอีวาตัวเดียวนะ
เวลาทำงานก็คือเราใช้สองมือมือหนึ่งขยับเข้าออก
อยากกล้อง
อ่าครับผม
กล้อง ดี วาย กล้องแปะตรงใกล้ๆหัวฉีดเลย
แต่ เกิดฉีดสิบนาที
สิบนาทีนะครับ เลือกล้างแบบสิบนาที กำลังฉีดน้ำยาครับ
ห้านาทีก็คือสกปรกน้อย ส่วนสิบนาทีก็สกปรกเยอะนี่ครับ เวลาเรากล้องเข้าไปมองอ่ะข้างในเขาจะฉีดออกมาเป็นโฟมมันจะมองไม่เห็น
มองไม่เห็น มันต้องมีไฟไฟหัวกล้อง
อ่าถ้าเป็นปลายหัวกล้องก็มองไม่เห็นครับอาจารย์เพราะว่ามันออกมาเป็นโฟมเลย
ครับ
มันไม่ได้ออกมาเป็นน้ำ ตัวเนี้ยกล้องตัวนี้ก็จะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เราจะใช้ตอนที่ว่าเราล้างน้ำเสร็จสักพักหนึ่งแล้วเราค่อยเอากล้องเข้าไปส่องดูได้
นี่เราเราไล่ไล่ตาม แผง
อ่าตามแผนก็คือวิธีการไล่ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ
ไล่ตาม
น้ำยาหนึ่งขวดเนี่ยได้มากกว่าสิบนาทีไหม
เสียบเสียบเข้าไปข้างในให้สุด แล้วจากนั้นก็ดึงออกมา
น้ำยาหนึ่งขวดได้จะประมาณกี่นาที
อ่าหนึ่งขวด
ที่เราเติมไปเมื่อสักครู่นี้
ถ้าเป็นระบบสิบนาทีเขาจะหน่วงไว้ครับอาจารย์แต่ถ้าฉีดจริงๆจะอยู่ประมาณห้าถึงหกนาทีน้ำยาก็จะหมดขวด
น่าจะใช้ได้
เวลาเราล้างก็คือดึงออกมา แล้วก็เสียบเข้าไป
ไอ้ หัวนี้มันเปิดปิดบังคับน้ำยาได้ไหม
ได้ครับอาจารย์อยู่นี่ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ครับตรงวาล์วตัวนี้เลย
พอเราปิดตรงนี้ปุ๊บเครื่องก็ไม่มีปัญหา
อ่าไม่มีปัญหาครับก็จะก็จะตัด
เออน่าจะต้องจากเงิน
เขาจะฉีดน้ำยาเอาง่ายๆคือที่เราตั้งมาก็คือห้านาทีเขาจะฉีดไปห้านาทีจนน้ำยาเขาออกหมด ถ้าสิบนาทีเขาจะหน่วงเป็นช่วงเป็นช่วง แต่ถ้าเป็นห้านาทีก็คือฉีดออกทีเดียวห้านาทีหมดเลย แล้วก็ข้อดีของตัวน้ำยาคือเขาจะไม่กัดตู้ พวกนี้ ไม่ต้องห่วงเรื่องในการที่ว่าอ่าเวลาล้างเสร็จแล้วเราล้างน้ำไม่สะอาดเงี้ย ตู้จะรั่วจะอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวครับ เพราะตัวน้ำยาอาจารย์สามารถเอาไปเทลงคอยเปล่าๆได้เลย ก็คือเขาจะไม่มีการกัดกร่อน ถ้ามีการกัดกร่อนปุ๊บ อ่าเวลาโดนพวกแข็งหรือว่าอลูมิเนียมเงี้ยเขาจะเป็นฟองฟู่ขึ้นมาปกติของเขา ตัวนี้ก็คือเสียงจะเริ่มแน่นขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็จะเป็นลักษณะว่าน้ำยาที่เข้าไปอยู่ในตู้ก็คือเริ่มเต็มละ พอมันเต็มเยอะๆปุ๊บเดี๋ยวสักพักมันก็จะล้นออกมาฝั่งนี้ ที่เรามีถาดตัวนี้รองเพื่ออะไรเพื่อที่ว่า ตัวน้ำยาตัวน้ำเวลามันไหลย้อนกลับมาใช่ครับ
ย้อนกลับมา ย้อนกลับมา
แต่คันนี้น่าจะเจอปัญหา เพราะที่ผมสังเกตก็คือนี่ครับอาจารย์
อ่า
ตัวน็อตที่ผมขันมาเมื่อกี้ น็อตมันขึ้นสนิม นี่ ตู้ตัวนี้น่าจะมีปัญหาก็คือ น่าจะมีพวก คราบสิ่งสกปรกแล้วก็ตัวท่อน้ำเด่นก็น่าจะเริ่มตัน
อืม
มีน้ำเข้ามาขังอยู่ในตู้
อืม
เวลาอากาศร้อนๆแอร์จะเริ่มรู้สึกเหมือนจะเย็นหน่อย แต่ถ้าเป็นช่วงฝนตกอะไรเงี้ย บางทีสตาร์ทครั้งแรกจะมีกลิ่นออกมาเลย
อืมมันชื้น
มันชื้น แล้วมันอับอยู่ข้างใน
แสดงว่าท่อเดนมันเริ่มตัน
ใช่ครับท่อเดนมันตัน วิธีแก้ก็ไม่ยากอาจารย์พอมันตันปุ๊บ เราก็ดูดน้ำออกมาก่อนแล้วก็เป่าสวนขึ้นมา
สวน ผมใช้วิธีการเป่าลม
เอาส่วนจากล่าง
ใช่เป่าบางส่วนขึ้นมาดีที่สุดครับ
สวนขึ้นมา
บางคนบอกว่าดูดไปด้วยล้างไปด้วยดีที่สุด ผิดเลยอาจารย์
ผมเป่า
เป่าสวนขึ้นมาดีที่สุด
เคยเป่าสวนสวนปุ๊บแล้วก็ นี่ออกปุ๊บเลย
ใช่ครับ อันนั้นคือเขาไหลปกติแล้ว แต่ถ้าเราดูดก็คือเราดูดแค่คราบออก แต่ท่อที่ตันมันก็ไม่ออก อันนี้คือเขาจะเคลียร์น้ำยาผ่านหมดแล้ว
อ่ะตอนนี้น้ำมันเปลี่ยนเป็นน้ำนะครับ
น้ำ ครับอาจารย์ อยู่ที่ว่าเราจะล้างน้ำกี่รอบก็ได้ครับ ไม่จำเป็นว่าเราต้องล้างน้ำรอบเดียว ส่วนตัวน้ำยาที่เหลือค้างอ่ะ มันก็จะมีตกค้างอยู่แล้วครับ ไม่ใช่ว่าน้ำยาของผมมันจะเป็นก็คือสารเคลือบคอยพวกเคลือบโลหะ
อืม
พวกนี้มันต้องตกค้างอยู่แล้ว
ครับ
แต่ตัวน้ำยาเขาจะไม่ทำปฏิกิริยากับพวกอ่าอลูมิเนียม หรือว่าพวกโลหะ เวลาล้างเราก็เข้าทั้งทาง blower แล้วก็ช่องอ่า resistor เขาทั้งสองทาง เพราะว่าถ้าเราเข้าจากช่องอ่า blower อย่างเดียวมันก็จะมีมุมอับอีกมุมหนึ่ง พยายามอย่ากระแทกเข้าไป ไม่งั้นเดี๋ยวคอยเขาจะล้มค่อยๆเข้า เพราะว่าสายนี้มันเป็นสายอ่อนอยู่แล้ว ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเราส่องแล้วตู้แอร์สกปรกยังยังสกปรกอยู่นะอาจารย์ เราสามารถกดลูกศรตัวด้านนี้ เพื่อที่ว่าย้อนกลับไปให้มันล้างน้ำอีกรอบหนึ่ง หรือถ้าโอเคแล้วเราก็กดลูกศรด้านนี้ ให้ไปขั้นตอนการอบโอโซน ก็คือสาม step step แรกก็คือฉีดน้ำยาถูกไหมครับ step ที่สองก็จะอยู่ขั้นตอนการฉีดน้ำแล้ว step ที่สามก็จะเป็นอบโอโซน แต่ก่อนที่เราจะเลือกขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งเนี่ยเราต้องไปดูในตู้ก่อนว่า ตอนนี้สภาพข้างในตู้เป็นยังไง
อ่าชั่วคราว ตรงนี้นะ
นี่ครับเมื่อกี้ดำปี๋เลย ตอนนี้ขาวสะอาด แล้วก็ครีบก็จะบางลง มันก็จะมีบางจุดอย่างเงี้ยครับ ที่เป็นเหมือนคล้ายสะเก็ดเห็นไหมครับ ที่มันยังเหลือตกค้าง เราสามารถฉีดน้ำล้างซ้ำได้อีก เพราะว่าตัวคอยเขาโดนน้ำยาไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
เวลาขั้นตอนการจะดูรูปภายในกล้องนะครับอาจารย์ กดปุ่มตรงกลางได้ครับ เราเราเลือกมาเลย ตรง Picture กดตรงโอเคนะครับ
อืมที่ถ่ายรูปไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ รูปที่เราเพิ่งถ่ายเขาจะขึ้นเป็นลำดับแรก แต่ที่ถ่ายก่อนหน้ามันจะอยู่
ย้อนกลับไปอ่ะ
ถัดๆไป
อืม
เนี่ยเนี่ยอาจารย์สังเกตก็คือครีบเขาจะหนานูนถูกไหมครับ แล้วก็จะดำ แต่พอเราล้างเสร็จปุ๊บคอยเขาก็จะขาวขึ้น แล้วก็ครีบเขาก็จะบางลง จะไม่นูนเหมือนเมื่อกี้ เมื่อกี้จะนูนขึ้นมา
อืม
แต่เนี่ยครีบเขาจะเริ่มเหมือนกับว่าครีบเขาคมขึ้น ก็คือจะเป็น step ต่อไปก็คือ step ที่สาม
แต่ที่ไหนมุมขวาบนเมื่อกี้เอาไหม
ตรงนี้ครับตรงลูกศรที่ที่อาจารย์เขาถ่ายไว้ตัวนี้มันจะไม่ย้อนกลับไปแล้วอาจารย์
อาจจะไม่ย้อนละ
อ่า ตอนนี้มันมาอยู่ขั้นตอนการอบโอโซนแล้ว เมื่อกี้ถ่ายทันไหมครับอาจารย์ มันจะอยู่ตรงนี้
อืม
ด้านนี้ ด้านนี้คือกลับไปล้างน้ำใหม่แต่ถ้ามาด้านนี้มันจะมาตรงที่อบโอโซนเลย
อืม โอเค
ก็คือ step ที่สามของเขา
ดูน้ำไม่ขาดง่ายๆดูน้ำไม่ขาด
ตัวน้ำที่เราล้างเนี่ยครับคราบเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับพวกฝุ่นพวกอะไรเงี้ย
ตะกอน อืม
ตอนนี้ก็คือมันจะลงมาจากท่อ drain ข้างล่างเลย ส่วนระบบ hydrosuction มันก็คือระบบการดูดตัวนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ที่เขียนว่า S off เนี่ยอาจารย์
อืม
มันจะมีทุกขั้นตอนเลยครับ ถ้าเรากดปุ๊บ เวลาปิดเราก็กดตรงนี้ครับ
ดูดเพื่อ
อ่าอย่างสมมติว่าตู้มันตันเนี้ยอาจารย์เราจะเป่าส่วนขึ้นมาถ้าเราเป่าปุ๊บเนี่ยน้ำมันทะลักมาแน่นอน
อ๋อ อ๋อ
เราใช้ตัวเนี้ยเข้าไปดูดน้ำข้างในก่อนเพื่อว่าเราจะได้เป่าคราบมันออก พอเราส่วนคราบออกปุ๊บเราก็ล้างน้ำต่อ ตัวนี้ก็คือแก้ปัญหาที่ว่า อ่าเวลาเราเป่าปุ๊บน้ำมันจะทะลักเข้าไปข้างใน
อ๋อดูดเข้ามาเก็บในเครื่อง
อ่าเก็บในเครื่องเขาก็จะมีโชว์อยู่ตรงนี้ครับว่าน้ำเข้ามาแล้ว
แล้วเดนทิ้ง อ่าแล้วเดนทิ้งตรงไหน
ส่วนวิธีการเดนทิ้งครับ เขาจะเดนทิ้งจากด้านหลังตรงนี้
อืมมันก๊อกออก
ก็คือเปิดก๊อกทั้งสองตัวนี้เลยครับ เปิดปุ๊บน้ำก็จะไหลออกมาเลย
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาเก่าที่ตกค้างอยู่ในระบบตัวนี้มันจะเหลือมานิดเดียวไม่เยอะ ส่วนตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่ว่าเราดูดเข้ามาอย่างสมมติเราดูดมาเยอะมันก็จะค้างอยู่ในนี้เยอะ
อืม
แล้วก็หลังจากใช้งานนะครับแนะนำก็คือให้เราปล่อยทิ้งเลย ถ้าเราเก็บไว้นานๆบางทีไอตัวคราบที่ว่าตกตะกอนของพวกไฮโดรเนี้ย มันเข้าไปอยู่ข้างในเครื่องแล้วมันทำให้ท่อมันตัน
แล้วน้ำยา
ทีนี้มันจะเปิดทิ้งไม่ได้
น้ำยาต้องปล่อยทิ้งไหมถ้าเกิดจะ
ปล่อยทิ้งเลยครับอาจารย์ไม่เป็นไรอันนี้คือเราใช้งานมาแล้ว มันผ่านลมผ่านอะไรมาแล้วพวกนี้เหมือนกับว่า อ่ามันนำกลับไปใช้ใหม่ไม่ได้แล้ว
อืม
เพราะมาพวกนี้มันจะเป็นเหมือนกับ การพวกอะไรอะ ย่อยสลายพวกคราบ มันก็เลยกลับไปใช้งานต่อไม่ได้
อืม อ่ะโอเคไปอบโอโซนต่อ
อ่าโอเคเดี๋ยวผมประกอบแล้วก็เดี๋ยวอบโอโซนกัน แล้วก็ขั้นตอนการอบโอโซนนะครับให้เราเลือกโหมดใช้ลมภายในหมุนเวียน เวลาร้อยลมก็ประมาณสิบวิถึงยี่สิบวิ ก็ได้ว่าให้พวกความชื้นออกแป๊บนึง
อันนี้แอร์เริ่มทำงานแล้ว
อ่าอันนี้แอร์ทำงานแล้ว เวลาเราอบโอโซนครับ speed ก็จะอยู่ประมาณกลางๆ อ่าถ้าช่วงนี้โควิดเราก็จะใช้อบในลักษณะสิบนาที แต่ถ้าเป็นอ่าพวกเวลาปกติว่าช่วงไม่มีโควิดอะไรเงี้ยมันก็จะอบกันอยู่ประมาณห้านาทีเพราะว่าห้องโดยสารใช่ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างพวกรถตู้หรือว่าแวนเจ็ดที่นั่งอะไรพวกเนี้ยจะใช้สิบนาที
สิบนาที
นี่เดี๋ยวเราอบสิบนาทีอยู่ครับ ตอนนี้มันจะไม่มีอ่าน้ำยาอะไรสักอย่าง
มันเป็นอะไรข้างในออกมาเนี่ย
ก็คือเป็นอ่าก๊าซโอโซนอะไรอาจารย์
ก๊าซโอโซนเลย
อ่าลักษณะก็คือเขาจะทำงานก็คือหนึ่ง เขาจะจับปั๊ม ออกซิเจนผ่านหลอดไฟฟ้าก็คือหลอดทำเหมือนฟ้าผ่าเทียม
อ่า
เพื่อที่จะให้ทำปฏิกิริยาออกมาเป็นก๊าซโอโซน ตัวนี้ขั้นตอนในการของงาน
ปล่อยสายไปในรถเนี่ยนะ
ใช่ครับผม ก็เวลาเราวางเราก็วางไว้ตรงที่ว่าน้ำ
ปล่อยสายไปในรถเนี่ยนะแล้วก็ปิดเนี่ยนะ
ใช่ครับ แล้วก็ปิด แล้วก็ปิดไว้ ปล่อยเขาอบไปเรื่อยๆจนครบ เวลา ก็คือสิบนาที พอเขาอบเสร็จปุ๊บเขาจะขึ้นตรงนี้เลยว่าเสร็จ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยเราสามารถปิดเครื่องแล้วเก็บได้เลย